4 วิธีใช้ AI สำหรับธุรกิจให้เหนือกว่าคู่แข่งทั้งตลาด วิธีการทั้งหมดที่ครูต้นมาแนะนำนะครับครูต้นเอามาจากที่ครูต้นใช้เองในธุรกิจของตัวเองจริงๆนะครับแล้วก็จากที่ไป consult ธุรกิจต่างๆนะครับหลังจากใช้นะ before after เนี่ยผลลัพธ์เนี่ยแบบโอ้โห ดีขึ้นทันตา แล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงิน 6 หลักแล้วนะครับทำได้ฟรีๆเลยนะมาลองมาทำดูพร้อมครูต้นนะครับอย่างแรกเนี่ยเข้าไปที่ ChatGPT ก่อนนะครับต่อไปนะครับอันนี้สำคัญนะครับให้เราให้ข้อมูลธุรกิจเราแก่ ChatGPT นะครับก็ให้หมดเลยนะทั้งแบบว่า ธุรกิจเราเป็นใครมีสโลแกนอะไรกลุ่มเป้าหมายอะไร core value อะไร แล้วก็มี product อะไรบ้าง ทุกอย่างที่เป็นข้อมูลรายละเอียดของธุรกิจเรายื่นให้ป้อนให้ ChatGPT เลยครับซึ่ง prompt มันก็จะยาวมากเลยเนาะนี่ไงสังเกตไหมของครูต้นนะครับแบบยาวมากตรงนี้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรนะครับอาจจะใช้เป็นชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่าเรา train เขาครั้งเดียว เราสามารถใช้งานเขาได้ไปตลอดเลยนะครับตรงนี้ต้องทำนะครับมันคือการ train AI นะครับพอเวลาเรา train เรา prompt ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราลอง recheck มาหน่อยซิเปิด New Chat นะครับแล้วก็ถาม AI ไปเลยว่าธุรกิจ ของผมคืออะไร แล้วก็ให้มันตอบได้เลยตอบยาวๆครบถ้วนนะครับแล้วก็ลองมาดูกด enter ไปเลย มันก็จะเริ่มปึ๊บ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 ธุรกิจครูต้น The Wellness Piano อันนี้ชัดเจนเลยแสดงว่ามันเข้าใจเราจริงๆนะครับก็ขั้นตอนที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนี้เนี่ยเวลาเราจะอยากได้ข้อมูลอะไรเนี่ยเราทำได้หมดเลยนะครับเพราะว่า AI เนี่ยตอนนี้มันเป็นเลขาของเราแล้วมันเข้าใจเราแล้ว วิธีที่2นะครับใช้เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าเราเอาเฉพาะภายในก่อนนะอย่าเพิ่งไปของคู่แข่งนะครับของคู่แข่งเดี๋ยวมีสอนอยู่แล้วนะครับก็วิธีการง่ายๆเลยเนาะโดยการเข้าไปที่แต่ละที่นะครับที่ท่านเก็บข้อมูลลูกค้าไว้อย่างของครูต้นเนี่ยก็จะมีใน Google Sheet นะครับก็ Copy เลยครับ <laughs> Copy แถบมาเลยเนาะกดคลิกแล้วก็ Control แล้วก็ Copy all เลยนะครับนำไปวางไว้ที่เจ้าตัว ChatGPT นะครับให้เขาวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าของเรานะครับหรือว่าเราสามารถเพิ่มไฟล์ Excel มาได้นะแต่นี่ครูต้นใช้เครดิตหมดแล้วนะครับโดยการกดปุ่มบวกตรงนี้ สมมุติว่าบางธุรกิจเนี่ยเก็บข้อมูลลูกค้าเป็น PDF บางทีเก็บเป็นไฟล์อะไรต่างๆนะครับสามารถนำไฟล์มา drop ตรงนี้แล้วก็ให้เจ้า ChatGPT เนี่ยวิเคราะห์ลูกค้านะครับอันนี้ครูต้นทำให้ดูนะครับกดวางไว้เลยพอเรา Copy มาแล้วเราก็กดวางไว้นะครับอันนี้ครูต้น Copy มาจาก Excel ที่เป็นข้อมูลลูกค้าของครูต้นนะครับปุ๊บ Copy เสร็จแล้วครูต้นก็คำสั่งไปว่า วิเคราะห์ลูกค้าใช้ prompt นี้นะครับวิเคราะห์ลูกค้าความต้องการสินค้าที่จะขายดีจากข้อมูลด้านบนให้หน่อยแล้วก็กด Enter ปึ้งAI ก็จะจัดการให้นะครับ หน้าที่ตรงนี้เนี่ยคือ AI จะสามารถวิเคราะห์ ลูกค้าของเรานะครับ เพื่อหา product ที่ดีที่สุดนะครับทำ Content ให้ตอบโจทย์ทำได้หมดเลยนะครับ ก็ค่อยๆ ลองดูนะครับอ่ะสมมติอันนี้ทำให้ครูต้นเสร็จแล้วจากข้อมูลที่ผ่านมาปุ๊บ คนกลุ่มเป้าหมายของครูต้นลูกค้าของต้นของ Wellness Piano เนี่ยต้องการเล่นได้ 2 มือให้คล่องที่สุดนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยยังเล่นกันไม่เป็นเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำ Product ที่ตอบโจทย์ตรงนี้ซึ่งแอบบอกไว้ว่าครูต้นทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าเราอยากได้เล่นเพลงได้เล่นเพลงโปรดได้แกะเพลงได้เร็วอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นคอร์สที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดอาจจะเป็นอันนี้ เล่นเปียโน 2 มือเพลงแรกใน 2 ชั่วโมงซึ่งครูต้นทำเรียบร้อยแล้วก็ใช้ ChatGPT เนี่ยแหละครับช่วย ประมาณนี้อันนี้ทำให้ดูแล้วเนาะเดี๋ยวทุกท่านลองไปทำดูเองนะครับ ปรับใช้กับธุรกิจตัวเองนะครับ วิธีที่ 3 นะครับ ให้ AI เนี่ยทำต่อเลยนะ ก็คือคิดโปรโมชั่นกับเขียนโพสต์ขายอันนี้ AI เขาจะทำได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเรื่องโพสต์ขายเรื่องศาสตร์ copywriting เนี่ยครับ AI ยังไม่มีตัวไหนเขียนภาษาไทยได้ดีเท่ามนุษย์นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า AI เนี่ยมันถูก train มาในแบบภาษาอังกฤษเนาะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขียน copy ภาษาอังกฤษเนี่ยดีมากๆนะครับ ครูต้นให้เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติอ่านแบบเขียน copy ภาษาอังกฤษเนี่ยโหสุดยอดมาก แต่พอถ้าจะเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ยอาจจะยังต้องใช้มนุษย์อยู่แต่ AI ช่วยได้ประมาณ 80%นะครับ ก็ไปเลย prompt ต่อเลยนะครูต้นก็ prompt ไปต่อเลยว่าจากข้อมูลเนี่ยช่วยเขียนโพสต์ขายให้หน่อยนะครับ ขอให้ตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็จุดประสงค์คือเพื่อขายคอร์ส flagship นะครับ ก็คือคอร์สเรือธงเนาะสร้าง เป็นสอนเล่นเปียโน 2 มือนะครับ AI ก็เขียนให้ปึ้ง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 เห็นไหม ง่ายดายเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ 3 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีที่ 4 นะครับ สุดท้ายแล้วก็คือเราจะใช้ AI ในการช่วยยิง ad นั่นเองนะครับจริงๆ การใช้ AI ช่วยยิง ad มีประมาณ 6-7 สูตรนะครับ แต่เอาสูตรแรกไปก่อนเนาะสูตรแรกในวันนี้ที่ครูต้นจะให้ก็คือใช้ AI หา interest นะครับ แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าปั้นกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเนาะเหมือนกับทำ customer persona นั่นแหละครับ แต่ว่า AI เขาจะทำได้แม่นกว่าเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าครูต้นจะให้ทำยังไงนะครับเราลอง prompt แบบนี้นะครับ ฉันอยากยิง ad บน Facebook สำหรับธุรกิจของฉัน Wellness Piano เนาะคุณช่วยตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายแล้วก็หา Insight Interest ให้หน่อยนะครับลองกด Enter ดูนะครับ ผลจะเป็นยังไง ตึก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 นี่มาแล้วข้อมูลพื้นมันจะ recap ข้อมูลพื้นฐานธุรกิจของเราก่อนนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ train นะครับ มันจะทำให้เราไม่ได้นะครับ เราต้อง train ก่อนเนาะ วิธีการ train ลองไปหาดูเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าทำตามที่ครูต้นบอกตั้งแต่ต้นคลิปก็ได้ นี่ไงมาแล้ว Insight กลุ่มเป้าหมาย Pain Point ที่มักเจอมีอะไรบ้าง Desire ก็คือแรงปรารถนานะครับ ทีนี้ตรงนี้สำคัญครับ Interest ในการใช้ยิง ad บ้านฟ้าทางด้านดนตรีมีคำว่าอะไรบ้าง keyword เปียโน Music Education Music Keyboard Classical Music ต่างๆโน่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เป็นด้านสมองด้วยเพราะว่าธุรกิจของครูต้นเป็นปลดล็อกศักยภาพผู้ใหญ่ผ่านการเล่นดนตรีเนาะก็จะมีด้านนี้มาด้วยนะครับ มีด้านการเรียนรู้มีนู่นนี่นั่นโห keyword เพียบเลย มีประมาณ 40-50 keyword เอาไปลองใช้กันได้เลยนะครับแล้วก็มี มีหลาย ๆ อย่างเนาะมีกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติม A/B test ก็บอกด้วยว่าควร test อย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 4 วิธีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมี ทีมเยอะแยะมากมายเนาะมีเท่าที่มีนะครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องเก่งเรื่อง AI เพราะว่า AI มันจะช่วยลดเวลางานเราหาร 2 แล้วก็เพิ่มกำไรให้คูณ2ถึง10 เท่าเลยครับ